สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack นะครับแล้วทุกคนสบายดีพี่น้องเมื่อที่สุดทุกคนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยเนาะอยู่ต่างประเทศทุกคนสภาพอากาศอยู่แต่ละจังหวัดเป็นอะไรทุกคนอยู่ภาคใต้ของไทยทางภาคอีสานเนาะซึ่งว่าเชียงใหม่ฝนตกมื้อนี้ทุกคนเนาะส่วนมื้อนี้กำลังเดินทางไปกินข้าวเนาะซึ่งว่ามี พี่เนาะมีเอื้อยกับอ้ายเนาะเพิ่นพี่น้องทุกคนจำพี่น้องได้ไหมเนาะทุกคนพี่น้องแล้วก็มีเอื้อยเนาะเป็น พนักงานนะครับที่ไปเป็นทำงานที่ลาวนะครับทำงานเกี่ยวกับกาชาดสวิสนี่แหละครับผมแล้วก็ เขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบประสานงานเรื่องที่ผมมาเรียนมา train ที่นครพิงค์นะครับผมเขาก็ได้กลับมาเชียงใหม่นะครับตอนนี้ข้างหน้าผมโรงพยาบาลใหญ่นะครับผม นะครับตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันนะครับผมนะครับตอนนี้เรามา หาดลีลาเนาะมากินข้าว เนาะสวัสดีมีเอื้อย จากประเทศลาวเนาะ สบายดีเอื้อย เอื้อยมาจากเมือง
มาได้หลายมื้อแล้วค่ะ
โอ้ร้านดี
ตัวนี้ ตัวนี้ได้ปะ
ตัวนั่นก็ได้
ตัวนี้ตัว ชอบข้าวมุมไม่รู้เป็นไร
เอื้อยกับอ้าย มาจากหลวงพระบางนะ
มาเยี่ยมน้องชาย
ฮะ
มาเยี่ยมน้องชาย
มาเยี่ยมน้องชายเมื่อยบ่
เมื่อยหลายค่ะ เมื่อยหลายด้วยรำคาญด้วยค่ะ อันนี้ค่ะ
วันนี้มีเจ๊ใหญ่ใจดีจากหลวงพระบางนะครับ
เอาดูว่าพี่มาแล้วน้องจะเลี้ยงพี่
ก็ได้สิครับได้เลย
กินเต็มที่เลยนะคะ
กินเต็มที่เลยนะครับ
จ้า อีแม่จะเอา ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก อะไรโบราณอะไรสักอย่าง
ลีลานะครับ
เสียดีนะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
ไอ้แม่เอา
เหมือนวันนั้นอะผมไปกินราเมงอะ แล้วเขียนอันนี้ผิดนะมันเอามาให้สองชามเลย
เอาเหรอ
เป็นได้กิน
อีพ่อนี่มันลวกจิ้ม
มันมีก๋วยเตี๋ยว อยู่ไหน
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
นี่ไง
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เอา ไม่มีโบราณอ่ะคืออะไรงง
ไม่มีรูปภาพเหรอ
มีสิมันนี่ไง
อาหารที่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะครับ
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออก๋วยเตี๋ยวโบราณ
The best sell เขาบอกว่าขายดีที่สุด
อืม
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณฮะ
ใช่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณสูตร signature
อืม เอาแห้ง เอาแห้งนะอีพ่อเส้นเล็กแห้ง จดใส่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ เดี๋ยวแต่ในนี้ไง
มันไม่มีคำว่าโบราณ
อยากกินข้าวต้ม
นี่ไงโบราณ
กินสิ
ต้มข้าว
ข้าวต้มต้มข้าว
ข้าวต้มเข่า
ข้าวต้มข้าวก็ข้าวต้มเหรอวะ
เออข้าวต้ม
เช็ดงงแหละ
อืม เอาอันนี้แหละเอาโบราณ
เอาเป็นเส้นเล็กโบราณ
ใช่ครับ
เอาน้ำ
เพราะว่าเขาว่าขายดีที่สุด
ซุปอะไร
มัน
หืม
มีน้ำอะไรบ้างครับ
ก็ต้มยำ
มีต้มยำ น้ำใสน้ำข้น
น้ำข้น
แม่เอาต้มยำ
น้ำใสน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้นครับ
น้ำข้น เส้นเส้นใหญ่เส้นเล็ก
เส้น เส้นเล็กครับ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กนะ เส้นเล็กน้ำข้น โบราณ
คืออีแม่เอาต้มยำ
เอา ต้มยำอะไรน้ำใสน้ำข้น
โบราณ น้ำ แห้ง
แห้ง
อืม
บรรยากาศดีทุกคน
ต้มยำ เส้นเล็ก
อืม เอาซาลาเปาเนาะซาลาเปา
เส้นเล็กต้มยำแห้ง
เส้นเล็กต้มยำแห้งโบราณกินซาลาเปาลาวาก่อน
แซ่บบ่
อืม
อร่อยไหมครับ
เอาถั่วม้วนเต้าหู้ยูนานไหม
อืม
อืม
ไปกินไหม
ไม่เคยครับ
เออ
เอานี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไม่ค่อย
โอเคครับ
ไม่ก็รวมมาเลยให้ไปที
อ่า
อันชันครับ
เดียว
พี่เดินทางมาจากหลวงพระบางเมื่อยบ่
ไม่ร้ายค่ะ
เมื่อยหลาย
แหงว่าเจอหมอนิกและแหงเมื่อยกว่าเก่า
ใช่ไหมครับ แล้วประเด็น ตอนแรกจะเป็นสีอย่างนี้ทุกคน แล้วเอามะนาวบีบใส่มันจะเป็นสีม่วงแต่ว่าอันนี้เป็นกรด อันนี้น่าจะเป็นเบสปะ
บีบดิ เห็นไม่รู้ว่า
หรือว่าเป็นเดี๋ยวผมบีบนะ
ดีเลย
หิวข้าวแล้วความรู้ไม่ขึ้นสมองไม่กินเพราะอาหาร
<laughs> โอเค
จริงๆเหรอวะ
เห็นไหมมันเปลี่ยนสีอ่ะเห็นไหม
ไม่ใช่
เปลี่ยนแล้วเห็นไหม
เห็นไหม
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่อง
อ่า
อ้าวกดเบสอ่ะ
ว้าว that's amazing โอเคครับสีเปลี่ยนเลยอะ ก็เซอร์ไพรส์อยู่
มะนาวโซดาไปก็ยัง อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้คือ
เอ้าตะเกียบไม่มี
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณครับ
ขอ
กับน้ำอัญชัน
ขอบคุณครับ
อร่อยนะ ยังไม่ได้กินครับ อันนี้มันอร่อยเพราะว่ามี เจ๊ใหญ่ใจดีจากฝั่งลาวครับ
เออตังมาเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เราเล่นนะพี่เขาอยู่เชียงใหม่นั่นแหละ
ไม่เรียกก็แม่อะ
เอาแม่ครับแม่
มีแม่ แล้วอะไร มันเป็นยังไงวะเริ่มมีคนตอบกลายว่าคือแบบ ใช่แล้วอะไรเงี้ยแบบคล้ายๆแบบ
อ๋อเพจไทยชอบพูดอย่างเงี้ย
เออ
กลายว่าแม่แล้วจริงแล้วอะไรเงี้ย
แม่น เออแม่นแล้ว แบบแม่นแบบแท้ๆดีแหละไปไหน
อ๋อได้อะไรอะครับ
แม่นแท้แม่นว่าเพิ่งได้แบบปีนี้ไงว่าได้เรียนคำลาวกลายว่า ปีที่แล้วน่ะพิลึกพิโล โดนด่าว่าเฮ็ดพิลึกพิโล
ยังไงอะครับอ๋อคำศัพท์เหรอ
เออ ไม่เข้าใจเลยนะ
อืม อ๋อปีนี้ได้ว่ากายว่าใช่ไหม
ไกลว่า
ถือว่า
อยู่มา 15 ปีเพิ่งรู้จักคำว่าไกลว่า
พูด คิดว่าพูดเรื่องผมกายว่า
เคยพูดมา เออก็ดินทากันอยู่นะตอนอยู่
วังเซียงเหรอ
เพีย อยู่เพียแล้วก็มีไอ้บุตรเนาะมีไอ้โยมอะไรเงี้ย
บุตรเหมือนแบบมันอกหักตลอดเลยอ่ะ
เอ้าแฟนอยู่ไกลไง
อืม
เธอนั่นแหละไม่สนใจเขา
เขาแบบ มาแซดมาเมื่อวานเนี่ยเขาแซดมากินเบียร์มา
อืม
ชวนกินเบียร์
ไป
พี่น้อง พี่วิยนากินเหล้านะไม่ได้กินเบียร์
ประจำ
บอกเขาเรียกอะไรเมาเหรอ
เมานี่มาขายฉันน่ะ
ขายใช่ไหมขายพี่อ่ะ
เมาแบบในยะเขาผล
อืมอร่อยมากเลย
ยังไม่ทันกินเลย
กินแล้ว
ตอนไหนวะ
กินเขียบหมูอะครับ
ใช่เป็นสูตรโบราณนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโบราณพี่ก็ว่าโบราณนะพี่ไม่เคยรู้ว่าต้องตอบไป
บูฮานบูฮานฮะ
โบราณจ้ะ
บูฮาน
เออโบราณก็โบราณ
มันเหมือน ผัดไทย
มันผัดไทยเหรอ
รสชาติ เหมือนเหรอ อร่อยไหมพี่น้อง
ไม่ต้องปรุงเลย
เออ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อันนี้คือยอจืนยอ
กินยอ
ที่แบบ เนี่ยปอบเปียะทอดใช่ไหม มันก็จืน
พี่พูดกับผมเหรอ
คุณตี
ถ้ามองหน้าไปทางโน้นอ่ะ
มองมองก็ทำอะไร มองว่าเขาทำอะไรเรียกว่าอะไร คุณค่ะ อันนี้คุณซะ อันนี้แม่แม่เคยพาไปกินแบบนี้มั้งเนี่ย
ยังไม่เคยกิน
อยู่น้อยหน้าแม่น้อยหน้าแม่แม่คนก่อน
แซวมาตลอดทาง
จะมาตลอดทาง อ๋อวันนี้ก็เขาก็ชวนนะแต่ว่าผมมีนัดแล้ว
แม่ที่พาไปกินติดตำเหรอ
ใช่
อืม เออแม่ก็เป็นอะไรทำงานอะไรแม่ทำงานอะไร
เขาเป็นครูอะ
อ๋อเหรอ
เป็นอาจารย์สอนที่
อยู่ไหน
โรงพยาบาลดังเอ้า พูดผิดที่โรงเรียนดังอะ
โรงเรียนดัง
โรงเรียนสองโรงเรียนที่แบบมีประวัติมา
อ๋อมงฟอร์ดกับปรินซ์รอยัล
ใช่ใช่ใช่มงฟอร์ดครับ อืม มีคนจะให้ของขวัญวันเกิดผมอ่ะ
อยู่เมื่อไหร่
ฮะ
อยู่เมื่อไหร่
เขาอยู่เกาหลี
เพื่ออะไรอ่ะโอนค่ากาแฟมาเพื่ออะไร
ก็วันเกิดไงกินกาแฟ
อ้าวมันเกิดวันนี้เมื่อไหร่
เดือนนี้แหละ
สองวันที่เท่าไหร่
วันคล้ายกับกษัตริย์เลยอ่ะ
วันที่28นะ
มาก่อน
ลืมไปว่าเอาฟันปลอมมากินก๋วยเตี๋ยวมันกัดไม่ได้แล้วพี่พ่อ มันไม่กินนี่กินนี่กินนี่ให้หมดนะ อืม
กินด้วยกันครับ อันนี้คือเขียบหมูใช่ไหม
มันด้วยกันแหละ ไอ้เต้าหู้
อ๋อ
เราดูก่อนเรื่อยแค่นี้จะถาม
อันนี้คือเต้าหู้นะฮะอันนี้คือ
เผือกทอด
อะไรนะ
เผือก
เผือก
เผือกทอด
เผือกทอดผมคิดว่าปลาหมึก <laughs> พี่ปิยนาถเวลาไป ลงพื้นที่อ่ะเขาจะเรียกอาจารย์หมดเลยนะ อาจารย์อาจารย์เลย
มาดูไม่ให้เป็นอาจารย์เหรอ
อาจารย์แล้ว
นะ
หือ
ทำไมอ่ะเรียกอาจารย์แล้วเป็นไง
เคารพไง
นายบอกว่า
พี่ขึมไงพี่ขึมแบบ
ขึมเลยวะ
จริงจังไงซีเรียสเลย
จริงจังอะไรล่ะ ตรงนั้นมันยังไม่กลัวกันเลยพวกขนทองไม่มีใครกลัวสักคน
พี่น่ารักไงเขาไม่กลัว
เอออย่ามาย่องอยากกินอะไรก็บอก
ไม่แบบเป็นกันเองอ่ะแต่เขาเคยพูดนะ
เขาเคยนินทาพี่ไหม
ประวัติ ให้ผมเล่าไหมอ่ะ
เออเล่าไปเราไม่ได้อยากรู้เหมือนกัน
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมเถอะ
เขาด่าผมอ่ะ
ไม่ด่าเขานินทาว่าอะไร
เขาด่าอยากรู้ไหม
อีไป
500
มันเขานินทาว่าอะไรวะ
ไม่เขาบอกว่าพี่อ่ะพี่ไปตอนแรกๆอ่ะจะแบบ strict มาก
อืม
เขากลัวมันเลยแบบ เวลาเป็นเวลาอะไรเป็นอะไรแต่พอหลังๆมาพี่เขาเข้าใจวัฒนธรรมเราขึ้นอะไรเงี้ยพี่เขาน่ารักมากอะไรเงี้ย
น่ารักมากมันยังไม่มีอ่ะ
จริงเอาว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่เขาแบบ strict จริงนะแบบว่า เวลาตรงเวลาอะไรเงี้ยแบบว่าเพิ่งมาใหม่วะ
เออไฟแรงเสียงดังด้วย
ไฟแรง แต่แต่ว่า
โดนด่าโดนด่าก็หึมเลย
แต่ว่าตอนนี้คือแบบเข้าใจแบบ
เข้าใจดิ
ชีวิตประชาชนที่นู่นอ่ะเข้าใจวัฒนธรรมอะไรเงี้ย แต่หาไม่เจอเลย
ประสิทธิภาพมากเลยอ่ะ
พี่น้องไม่พูดเลยวันนี้
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยครับ
หิว
หิว <laughs> วาดรูปเยอะไหมครับช่วงนี้
ว่าแล้วเอารูปลูกรูปอะไรวิวอะไรมากองอยู่ที่บ้านบ้านลูกอยู่ไง
งั้นก็ต้องรอให้รูปมันนั้นเสร็จก่อน
มาชิมที่ร้านดีกว่า
ขายได้ไหมขายได้ไหม
อืม
ขายได้ไหม
พี่ครับเอาอันนี้จุ่มกับอันนี้ใช่ไหม
ใช่
จับจับ พี่ตอนที่อร่อยโอ้
อร่อยไหม ใช้มือเลย
อืมอร่อยครับ
อร่อยไหม ข้างในมันเป็นเผือกใช่ไหม
หืม
ข้างในเป็นเผือก
เป็นเผือกครับ
อืม
ใช้มือนะฮะอนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ ล้างมือยัง
ล้างแล้วครับ
เอาตอนไหนวะ
ใช่ครับ ลำลำลำแต่
ล้างแต่
อ๋อผมกินผิดน้ำจิ้มปะ
ถูกแล้ว
ไม่อันนี้กับอันนี้ไงคะอืม
อ๋อ
นี่อ่อน
ใช้มือเลย
ขอโทษครับ วันนั้นไป
คือใช้มือแบบมันโดนทุกอันเลย ไม่หยิบอันนี้ก็ไม่หยิบ
อ๋อพี่พูดแล้วผมกดดันไงเลือกไม่ถูกไง อืมอันนี้ก็อร่อยครับมันมีขิงข้างในอ่ะ
มีกลิ่นเหรอบอกเลย
เหมือนเป็นเครื่องเทศ ของอินเดียของอะไรของจีนอะไรทุกอย่าง
แหมมันวิเคราะห์อาหาร ลองกินข้าง
อืมอร่อยอร่อย
หรือว่าเป็นเผือกวะ
ไม่ชอบไม่ชอบเผือก
แบะออกมาดูด้วยไหม
พี่ไม่เล่นมุกกับผมเลยนะ
อ่ะ
ขนาดไม่ชอบอะหยิบชิ้นแรกเผือกเลยอะ
เผือกตลอดอ่ะแม่
เผือกเลยเผือกตลอดเลย
เผือกตลอดอ่ะ
เล่นได้ไหม
ยิ่งเวลามีดราม่าอยู่ในออฟฟิศเงี้ยเผือกตลอด
นี่ชอบเผือก
อืมเขาบอกว่าเวลาเขาคุยคนอื่นคุยอยู่นะ
อ่า
เราจะไปแจมเนี่ยเราต้องยื่นบัตรเผือกก่อนนะ ถ้าเขาไม่รับแสดงว่าเราเผือกไม่ได้นะเรื่องนั้นอ่ะ
อ๋อ
รู้ไหมรู้วิธีการเผือกไหม
เขาต้องรับใช่ไหม
เขาต้องรับบัตรเผือกจากเราก่อนน้องถึงเผือกได้
อ๋อ
เข้าใจไหม นี่เขียนว่าบัตรเผือก
อ๋อ
หรือบัตรเสือกอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาคุยกันอยู่แล้วแบบอยู่ๆเข้าไปโล่วงเลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไง
อืม
ต้องยื่นก่อน ขออนุญาตเผือก
น้ำนะพี่ โซดาปนได้ไหม
ไม่โซดา
อ๋ออันนั้นเหรอ
น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ไปสั่งกินที่ลาวสั่งไม่ได้ไม่ได้กินแล้วนะเพราะว่าน้ำล่าล่าไม่หรอก
น้ำจืด
โอ้โหสั่งน้ำเปล่ายังไงก็ไม่ได้กิน ต้องสั่งน้ำล่าล่า
อืมไม่ต้องลาล่าก็ได้
น้ำล่าเหรอ
น้ำดื่ม
บอที่หลวงพระบางอะน้ำดื่มก็ไม่เข้าใจต้องน้ำล่าล่า หาไปกินร้านปิ้งเป็ด
จริงเหรอ เอาน้ำลาล่า
<laughs> เอาน้ำมาอย่างเจ้าเอาน้ำล่าล่า
ไม่
เออส่วนน่าเกลียดไม่ว่าเหรอ
เอาน้ำดื่มเอาน้ำกินน้ำดื่มให้แน่
เมื่อ
เข้าใจ ต้องละล่าเหรอ
เออน้ำละล่า
ไม่ไม่ไม่
เราไม่ลองกลับไปลองใช้ดูดีตอนอยู่บ้านอ่ะ
แต่ก็เข้าใจก็เข้าใจน้ำลาล่าเข้าใจ แต่เขาไม่พูดนะ
ทำไมพี่ไม่กับพูดอันห้องการอ่ะแล้วก็เอาน้ำละล่า
เขา
โดนอำ
สอนพี่ผิดหรือเปล่า
บอกก็บอกเอาน้ำอย่างเจ้าเอ้ยน้ำละล่าคนอื่นก็พูดนะน้ำละล่า
อืม อ๋อ
เขาไม่ได้พูดน้ำดื่มด้วยเออพี่ก็สั่งน้ำเปล่าแล้วไม่ได้ไง
อ๋อ
อืม
เอาน้ำดื่มน้ำดื่มก็ได้นะ
อืม หลวงพระบางต้องน้ำละล่าน้องมาจากสารเขตน้องไม่รู้ไง
อืม แต่ผมก็สั่งน้ำดื่มนะ
ก็ได้กินอยู่อ่ะ
ผมก็สั่งเอ้ยน้ำดื่มให้หน่อยครับ
อยู่ลาวก็พูดครับด้วย
อ๋ออันนี้คือสาธิตหรือเปล่า
อ๋อ ที่ภาษาที่ได้มันถูกดิ
พี่หน้องต้องไปเยี่ยมชมก่อนที่ปิยนาถจะลาตำแหน่งนะครับ
โนนางเคยไปแล้ว
ไม่เป็นคนทองไง
โอ้ย
เอาไว้
กลัวกองหลอน
กวางเหรอไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
อืม
น้องกองหลอนจะดังมากเลยเนาะมันเป็นยังไงหรอ
มีไหมพี่ปียนาถไปมีไหม
อืม
ไม่เจอใช่ไหม เพราะว่ามีพวกเราคุมอยู่
ก่อนไม่ไปไม่เห็นกันเองก็ได้ ไม่แต่กองหลอนนี่ใหญ่กว่าตำรวจอีกเหรอ
ไม่ตำรวจใหญ่กว่า
แล้วกองหลอนนี่ทำหน้าที่อะไร
แต่คือกองหลอนนี่คือสามารถไปได้เลยไง
กองหลอนนี่คือเป็นคนที่แบบแต่งตั้ง
ภายในหมู่บ้าน
แถวในหมู่บ้านใช่
อื
แล้ว
ม
เขาก็ คือมันแล้วแต่หมู่บ้านอ่ะเหมือนแบบว่าถ้าคุยกับเขาดีๆคุยบอกว่าเออมีคนมาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ทำอะไรนะถ้าแบบไปปุ๊บอะไม่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็งงๆอยู่ใช่ไหม
อืม
เพราะว่ากลางคืนเขาก็จะไประเวน ความปลอดภัยของหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม กองหลอนนักคนนั้นเหมือนแบบ
ที่เหมือนง่วงนอนอ่ะได้นอนวะคืนเนี้ย
นอน แต่ตื่นเช้าไง ไปนะตาเอ้ยหรือปือแบบ อยากเอา
ตาลอยตาลอยอ่ะ
ล่า
พี่น้อง
กินเยอะ
สองทีมละ
เอาอีกครับ
ๆอืมเอาอีกไหมมีเต้าหู้ยัง
เอาน้ำไหมครับ
เอาเต้าหู้ยังกินเต้าหู้ยัง
ยังครับ
กินสิ
อันนี้คือเต้าอู้นะฮะ
เต้าหู้
เต้าหู้
อ๋อทำสำเนียงเหมือนน้องเต้าหู้ไง
แม่เล่นมุกไม่บอกมุกบาทสองบาทก็เอาอ่ะ
ปกติไปกับ คุณแม่จะไม่ได้คุยอย่างนี้นะ
คุยไงอ่ะคุยไง
จะเรียบร้อยหน่อย
เรียบร้อยหน่อย
อ๋อ
ไม่สังเกตอ่ะ ครับ
ครับ
ครับตลอด
ครับอร่อย
อันนี้
ลงบ่อย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงท่าทางจะเทรนหนัก
เหนื่อย ไม่หนักเท่าไหร่แต่ผมเหนื่อย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันสมองมันแบบมันแบงอะครับมันแบบมันเป็นซึงๆลอยๆยังไงไม่รู้อะ
อืม เป็นบ้าไง
หรือว่าผมเป็นแบบ depressed วะ
อืม ตอนเป็น depress ทำไงอ่ะถึงหายใจได้
สมาธิครับ
นั่งสมาธิ ช่วยได้ depress นั่งสมาธิไม่ต้องพูดเป็นพวก panic เลยเนาะพวก panic หรือพวกไบโพล่าอะไรเงี้ยมันเยอะ
ไม่ผมพูดเล่นผมพูดเล่น
เธอจะพูดเล่นอะไรนักหนาบาท มุกบาท2 บาท4 บาทก็เอาฉันยังงงไม่รู้เรื่องจริง โอ้ยพี่
พี่ต้องจับใจความได้อะไรเรื่องจริงอะไรเนี่ย
พี่ยังกิน
ก็เห็นอยู่บาทสองบาทก็เอาก็เห็นเอามันก็เลยให้ครั้งละบาทสองบาทเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อร่อย
เอาชื่อพี่น้อง
เอ้าผมก็ <laughs> ผมก็เรียกถูกแล้ว
ไม่
มันออกหนองอ่ะ น้องกับหน่องไม่เหมือนกันนะใช่ป่ะ
อะไรเนี่ย
หรือว่าอีพ่อชื่อหน่อง
ไม่ใช่ อะไรเนี่ย
ไม่หมอนี่ก็เรียกพี่น้องว่าพี่หน่องไง ไม่สังเกตเหรอ
อืม แกเห็นเรียกพี่น้อง
ผมเรียกพี่น้อง
อืม
พี่หน่อง
พี่น้องเหรอ
เอา ไอ้น้องอยู่คนเดียวไหน
พี่หน่อง
นะ
ไม่ผมเรียกพี่น้อง
ก็นั่นดิ
พี่น้อง
เออ
อืม แล้วจะเป็นเพราะสำเนียงหรือเปล่า
สำเนียง สวนเขตเหรอ
สำเนียง กำเมืองไง
เขียนเล่นได้แล้ว กินมะม่วงกินไม่หมด
หมดแล้ว
วันนี้ก็กินไม่หมดแต่ว่าอร่อยไง
หมดแล้วครับ
มันเหลือแต่น้ำ
มันเหลือแต่ถั่วงอกครับ
ดูพี่กินหมดเลย เราสั่งซาลาเปาลาวาด้วย
เหมือนจะไม่มี
มี
หมดหรือเปล่า
นั่นไงในตู้
ไม่เป็นไรพี่อิ่มแล้ว
ไม่มีเอาเถอะ
ไม่ให้หมอนี้เอาไปด้วยแล้วกินที่นี่ด้วย หมอนี้ขนมเยอะ
ว่าจะไปเล่นกับพี่น้องเลยนะแต่ว่าไกล
สตรอเบอรี่
ไกล
แค่นี้ก็หัวงอก เราต้อง เลี้ยงหมดนี้
วันเกิดเหรอครับ
หืม
เดี๋ยววันเกิดเหรอ
ไม่ได้ไม่รู้กลัวน้อยหน้าแม่
มีพี่คนหนึ่งเขาจะพาไปกินเบียร์ที่บ้านเขาครับ
อะไรวะ
ไปเจอกันที่ร้านเบียร์ไม่ครับ มีสองคนมีสอง ไปเจอกันที่ร้านเบียร์
แบบไม่รู้จักกันไปเจอกันอยู่นั่น แล้วไปอะไรกันยังไงอ่ะ
พี่คนนั้นเขาแบบมีแฟนเป็นต่างชาติ แล้วพี่อีกคนก็มีแฟนเป็นต่างชาติ
อืม ไหนชาติคือชาติไหน
คนหนึ่งเป็นอังกฤษคนหนึ่งเป็นอเมริกา
อื
แล้ว
ม
วันนั้นซึม
จะซึม
ผมซึม
ซึมเรื่องอะไร
เศร้า
ซึมเศร้าเรื่องอะไรฝนตกเหรอ
ผมเศร้าเรื่องอันเนี้ย
ทำไมมันคืออะไรอ่ะ
เอาพี่ไม่รู้เหรอ
ฟินเนส ไม่รู้จักคืออะไร
เออ
ฟุตบอลเหรอแพ้เหรอ
เออใช่ใช่
ซึมเรื่องอะไรซึมแบบเออคิดถึงบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึมเพราะว่าคิดเออวิงานมันหนักหรือว่าเรียนหนัก เออมาต่อซึมเศร้า ใครจะรู้ว่าเอ้ยมุกรู้เป็นอะไร คุยกันไม่เจอกันก็คุยกันตามปกติ
ครับครับครับ
งงที่ไหน
คุยเหมือนเป็นปกติ คิดว่าพี่จะเข้าใจ เอาอย่างมาเนี่ย
ตอนนี้เลือดไปเลี้ยงที่กระเพาะไม่ได้เลี้ยงที่สมอง
โอ้ตลกมาก
ตลกเรื่องอะไร คุณลุงอร่อยไหมนะมันชันอ่ะ
อร่อยอร่อยครับ อันนี้คือเป็น signature นะทุกคน เป็นซาลาเปา
ติดทิชชู่ไปหรือเปล่า
ระวัง
ไม่ติดไม่ติดซาลาเปาอะไรครับ
แต่ปลาวาค่ะ
ซาปาลาวาค่ะเพราะว่าวันนี้
แม่มา
เลี้ยงใหญ่ใจดีแม่มาแม่ กับพ่อพามาเลี้ยงวันนี้
ต้องถ่าย ต้องถ่ายตอนที่แบบ
กินเหรอ
มัน
มันจีกเหรออ๋อมัน
แตกออกด้วย
อ่
แตกเหรอ
มันจะมีแบบลาวาไหลเยอะ
า
อันนี้คือไข่ปะ
ไข่เป็นไข่อะไรไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ะให้พี่ถามได้ไหม
เป็น
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวพี่กินคำเดียวเลย
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วนะทุกคน ลีลาเนาะลีลาอาหารลีลา ตอนนี้เราก็จะไปคาเฟ่ต่อเนาะแถวนิมมาน มากินสตาร์บัคครับ พี่เขาหน่อย